สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม อาร์ โอ วี นะครับ ตอนนี้ผมลง rank แล้วก็เจอเรื่องแปลกๆ แล้วก็จะเล่าให้ทุกคนฟังงั้นเราก็มาเริ่มเกมกันเลยครับ เริ่มเกมมาก็ปกติแล้วผมก็ไปฟาร์มตรง buff ฟ้านะครับ ส่วนภาพนี้ผมก็ได้ทำการคุยกับไฮโน่นะครับ เพราะว่าไฮโน่อยากสลับเลนให้ผมมาป่า ผมก็เลยมาป่าแทนครับ พอฟาร์มเสร็จแล้วผมก็เลยมาเอา creep ที่เลนกลางนะครับ แล้วผมก็เลยกลับมาตี buff ฟ้า ผมก็ตีอยู่ดีๆ แล้วทีนี้คิกซี่ก็โดนจับ ผมก็เลยมาช่วยคิกซี่ครับ คิกซี่ก็ได้ kill ไป หลังจากที่ผมตี buff ฟ้าเสร็จพอดีคิกซี่ก็เดินมาหาผมพร้อมกับเลือดอันน้อยนิดครับ แล้วก็เซฟิสกับล็อกซี่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ ผมก็ได้ล้วงเก็บล็อกซี่มาได้ครับ คิกซี่ก็พิมพ์มาว่าค่ายไม่มองกูเลย ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าคิกซี่หมายความว่าอะไร แล้วทีนี้ผมก็มาป่าปกตินะครับ แล้วคิกซี่ก็เดินมาพอดี ผมเห็นว่าคิกซี่อยากกด skill หนึ่งแล้วผมก็เลยปล่อยให้เขาได้ไปครับ ก็อยากให้เพื่อนร่วมทีมได้เงิน แต่ที่รู้ๆคือ ตรงนี้คืออะไร คือทุกคนจะเห็นใช่ไหมครับว่าคิกซี่อยากกด ulti เลย แล้วกดทำไม คือจงใจจะละใช่ไหม ผมก็เลยพิมพ์ไปตามนั้นเลยครับ ทีนี้ผมก็มาป่าแล้วก็มาเอา buff ฟ้านะครับ ทีนี้คิกซี่เกาอีกรอบนะครับ อันนี้ก็รอบสองแล้วก็คือว่าจงใจแล้วนะครับว่าต้องการอะไรแบบคิดจะป่วนป่าอะไรประมาณนั้น แล้วผมก็มาเอา buff แดงอีกทีครับ คิกซี่ก็เข้ามาตีนะครับ แล้วทีนี้ก็อ่าก็รับไม่ได้ ผมก็เลยได้มานะครับ แล้วทีนี้คิกซี่ก็กด ulti นะครับ ผมก็ฮะ คือต้องการกด ulti แล้วก็ลัดคลิปอะผมขนาดนั้นเลยเหรอครับ แล้วคือว่าก็มีรอบนี้อีก ผมก็อยากให้ผู้ชมเห็นนะครับว่านิสัยของคิกซี่นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ แล้วทีนี้ก็มีประเด็นกันที่เลนบนครับ ผมก็ได้เข้ามาช่วยเพื่อนแล้วก็ตีตีตีไปที่ล็อกซี่แล้วก็เก็บล็อกซี่มาได้ครับ แล้วทีนี้ผมก็ได้เข้ามากันป้อมแล้วก็เคลียร์ creep ไปนะครับ แต่ว่าคิกซี่ก็ยืนนิ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันครับ แล้วผมก็ตีแล้วก็ไปตีที่ buff แดงนะครับ ทีนี้คิกซี่ก็พุ่งเข้ามาแล้วก็กด ulti จะรับผม แต่ว่าก็ไม่ได้ผมก็ได้แทนนะครับ พอผมพิมพ์คำนั้นไปไฮโน่ก็พิมพ์มาว่าอย่าไปสนใจมันเลยซินประมาณนี้เลยครับ แล้วก็พิมพ์มาว่าเด็กน้อยก็งี้ ผมก็เลยพิมพ์ไปว่าเป็นไรอ่าประมาณนี้ครับ แต่ก็อยากให้ย้อนไปดูอีกทีนะครับ ตรงแผนที่นี่คือตอนที่เพื่อนกำลังบวกอยู่คิกซี่ทำอะไรครับ ใช่เลยครับ อย่างที่ทุกคนเห็นคิกซี่มันแย่ง buff ผมครับ แล้วฉากนี้ผมก็ได้ทำการตามล่าล็อกซี่นะครับ แล้วก็มาตี buff ฟ้าคิกซี่ก็ลัดผมไปได้นะครับ แล้วผมก็เลยโดนจับ ผมก็เลยหลบมาได้ แล้วก็ล้วงล็อกซี่ไปได้อีกทีนะครับ แล้วก็มีการปะทะที่เลนกลางนะครับ ผมก็ได้ช่วยเพื่อนแล้วก็เก็บ kill ไปได้ครับ ฝั่งตรงข้ามก็ได้ทำการล้มไปเยอะเลยนะครับ ทีนี้ก็ไหลป้อมรัวๆเลยครับ ก็เกมได้จบลงแล้วฝั่งเราก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ แล้วผมก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วย โอเคครับผมคลิปผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามก็ได้นะครับ บ๊ายบายครับ